หอมกัน หอมกันรักกันรักกัน รักกันกับโชกุนครับ ต้มต้มครับ พี่ใหญ่อยู่นี่ครับ พี่ใหญ่อยู่นี่ครับ โอ้โหโชกุนหล่อจังเลยลูก หล่อมากๆเลยครับลูก เท่ด้วย โอ้ เท่มากเลยครับ อืม ปังปอนช่วยแม่เลี้ยงน้องสิลูก ปอนช่วยแม่จับ ปอนช่วยแม่จับลูก อืมจับไว้อ่าช่วยแม่จับ จับเชือกน้องไว้อ่า จับเชือกน้องไว้นะ ช่วยแม่จับไว้นะอ่าจับ จับไว้ จับไว้ กดทับไว้สิ มือ กดทับไว้ครับลูก เออ จับ จับ นั่นแหละ เออ จับไว้ อืม จับไว้ จับไว้ เออ จับไว้ นั่นแหละ จับไว้ จับไว้ เออ จับไว้ ช่วยแม่เลี้ยงน้องนะ รู้ไหม รู้ไหมครับ ปังปอนช่วยแม่เลี้ยงน้อง ออกมานั่งหน้าบ้านครับปังปอนช่วยแม่เลี้ยงน้องครับ ปังปอนเก่งมากเลยครับ ทับเชือกไว้ใช่ไหมลูก เก่งมาก เก่งมากครับผม เก่งมากๆเลยครับ เนี่ยพื้นแห้งแล้วเล่นกันใหม่นะลูกนะ พื้นมันเปียกนะลูกนะ แม่ล้างพื้นพื้นเปียกนะลูกนะ เล่นกันใหม่ อู้ยมันติดแล้วลูก ปังปอนเหยียบตึงไปเหรอลูก พี่ปอนเหยียบตึงไปเหรอลูก พี่ปอนทับเหรอลูก ทับตึงไปเหรอลูก ปอนทับตึงไปลูก ปอนทับตึงไป โอ้ยแรงรุนแรงรุนแรงข้าวต้ม แรงข้าวต้มไปไม่ได้เพราะปังปอนทับ ปังปอนปอนทับเชือกน้องไว้เอ้า อันนี้เด็กๆน่ารักมากเลยครับ มีความสุขที่ได้เที่ยวครับไป มีความสุขที่ได้เที่ยวครับผม อืม ผ่อนคลายครับ ออกไม่ได้ครับ ห้ามออกนอกบ้านครับ อย่า อย่า ไม่เอา อย่าคิด อย่าแม้แต่คิด อย่าแม้แต่คิดครับลูก อย่าแม้แต่คิดครับลูก ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ <laughs> อย่าแม้แต่คิดครับลูก เสื้อหรอครับ ไม่อ้อมถาม ฮะ คุณเอกสิทธิ์ซื้อมาให้ หล่อมากหล่อมากไม่อ้อมบอก โชกุนก็ใส่สายจูงหล่อมากเหมือนกันคุณเอกสิทธิ์ซื้อมาหลายอันเลยสามอัน ขอบคุณเอกสิทธิ์นะคะซื้อเสื้อมาให้น้องๆทั้งสามตัว ให้น้องๆไว้ใส่จุง <laughs> อย่าคิดลูกอย่าคิดอย่าคิดแม่อย่าคิดห้ามคิดห้ามคิด ห้ามคิดลูก แม่ห้ามคิดลูกห้ามคิด ห้ามแม่แต่คิดลูก ต้มต้ม ต้ม เดี๋ยวเป็นแมวจรนะแมวจรเหมือนเดิมนะลูก เดี๋ยวเป็นแมวจรนะ หืม จะเป็นแมวจรนะอยากเป็นแมวจรไหมเนี่ย ฮะ ทองก็เส้นใหญ่ได้โดนคนอุ้มนะลูกไม่ได้นะ ยิ่งตอนนี้ราศีจับอยู่นะลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลูกชะเง้ออย่างเดียวห้ามออกไปได้ออกไม่ได้เลยครับชะเง้ออย่างเดียวครับผม เพราะว่าหนูทั้งรวยทั้งหล่อครับตอนนี้ครับใครๆก็จับตามองครับผม ทั้งรวยทั้งหล่อครับ โดนอุ้มแน่ ไม่เหลือแม่ว่าน่ะอ้นอุ้มแน่ ทั้งรวยทั้งหล่อครับ ชะเง้ออย่างเดียวครับห้ามเอาออกตัวออกไปครับผม เอาตัวออกไม่ได้ครับ ชะเง้อใหญ่เลย <laughs> เอ๊ะทางนั้นเหมือนทางที่เราเคยมานะเขาว่านะ ตอนมาใหม่ๆก็ข้ามถนนนี้แหละมาหาแม่ <laughs> เดินมาตรงนี้ด้วย เดินมาตรงนี้หาแม่ด้วยตอนมาใหม่ๆนะ เนี่ยข้ามถนนฝั่งโน้นมาหาแม่แล้วข้ามตรงเนี้ยตรงร่องน้ำเนี่ยมาหาแม่แล้วมายืนอยู่ตรงนี้แหละ หาแม่โอ้ยนึกถึงอดีตเหรอลูก ฮะหนูนึกถึงอดีตเหรอครับอดีตหนูเคยเป็นยังไงมาใช่ไหมลูกอ่าข้าวต้มนึกถึงอดีตเหรอครับลูก อดีตหนูเหรอครับ อ๋อชะเง้อคอเอ๊ะทางนั้นเหมือนทางอดีตเราเคยอยู่นะ จำจำจำได้ไหมลูกคร่าวๆคร่าวๆสิจำได้ไหม จำได้คร่าวๆไหมลูก จำได้ไหมลืมหมดแล้ว อืม ไปพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเออไปเข้าบ้านนะครับ ไปเข้าบ้านนะตามแม่มา ตามแม่มาดีๆอย่าฝืนสิครับลูกตามแม่มาดีๆครับ แม่หนูอยากดูอดีตครับ อยากนั่งคิดถึงเรื่องอดีตครับแม่ อ่ะงั้นให้นั่งคิดถึงอดีตตรงนี้นะ นะ